มันมี ถ้าเราดูจากเนี้ย ดูวงจรข้างๆมัน ที่น้ำร้อนที่เขานั่งร้อน ถ้าเราดูจากเนี้ย contact มีอยู่2ชุดไฟเข้า11ถ้า11ออก12อ่ะ ในสภาวะที่ยังไม่ on อ่ะ มันจะเป็น NC ถูกไหม งงไหมดูตรงเนี้ย
ครับ ครับเป็น NC
11 12เป็น NC
ครับ
แล้ว11 14เป็น Open ถ้าเราใช้ contact ชุดที่2ก็คือ21 22เป็น NC 11 24นี่เป็น Open การเลือกใช้งานก็หมายความว่าถ้าเรา
อ๋อ
ยังไง
protect อ่ะมันจะถ้าต้องการให้วงจรมันตัดเราก็ต้องต่อมา Open
เออก็ดูตามรูปข้างในก็มีบอก
เพราะว่า Open เวลาที่ไม่มีไฟปั๊บมันก็จะจาก
ครับ
แต่ถ้าจังหวะที่มันมีไฟอ่ะตอนนี้มันต่อ
มันก็ออน
ก็คือเราจะเช็คอย่างนี้ เห็นไหม21
ไม่ได้
24มันดังถูกไหมแต่ถ้าเขาเรียกว่าถ้าสภาวะ
มันต่ออยู่
ปกติ
ก็คือปิด
อะไรพี่เอาเส้นหนึ่ง
NC ทั้งหมดเฮ้ย
สมมตินะไฟมันตกใช่ไหมสมมติว่า
NC นี่อันนี้แบบนี้ มี11กับ11กับ2 21กับ22เป็น NC
เนี่ย สมมติว่าถ้าไฟมันเอานี่
มาปต ภาวะปกติ
21กับ22เป็น NC
เห็นไหม มัน
21เป็น 22
จะติด
ครับ
ครับ ถ้ามีไฟมาปุ๊บมันก็จาก
ทีนี้
ครับ
อันนี้เป็น Open
ครับ
นี่คือเขาเรียกว่าสภาวะปกติที่ยังไม่ทำงาน
ครับครับ
ครับ
ถ้าเราต่อ NC สมมติว่าหลอดปิดถ้าเราจ่ายไฟมามันดับ งงไหม
ไม่
ครับ
ทีนี้ เราจะได้รู้ว่าทำไมเราถึงต่อ Open หรือ Close เราต้องการให้มันตัดเราต้องต่อ สภาวะที่มัน Open อยู่
ได้
คือสภาวะที่เวลาไฟไม่มาอย่างเงี้ยมันจะตัดไม่ให้ไฟไปเลี้ยงระบบ
ครับ เข้าใจ
แต่ถ้ากรณีจะต่ออีกตรงนี้ก็ต่อได้ไอ้ NC ต่อได้ต่อไว้ อะไรรู้ไหมต่อไว้ไอ้พวก buzzer หรือ overload อะที่หลอดโชว์อะวันที่ไฟไม่มาปั๊บ NC มันจะต่อไปโชว์หลอด นี่คือการเลือก contact ไปใช้งาน เนี่ยถ้าไฟมาเต็มปุ๊บ
ออน
ถ้าของ3เฟสมันจะเป็นรุ่น W-OP4 ตัวเนี้ยก็ W-OP2
ลาย
แล้วทีเนี้ยการเซตตรงนี้ เขาเรียกว่านี่การเซตระดับแรงดัน เราจะดูก็ได้จะจำก็ได้ ถ้าแรงดัน220โวลต์เราก็ต้องเอามาฝั่ง on เนี่ยเห็นไหมขีดไว้นี่แต่ถ้าเราเช็คแล้วแรงดันมันมากกว่านั้น
ครับ
เราก็เอาหมายเลขหนึ่งเนี่ยเลขหนึ่งเนี่ยขีดมาข้างหน้า เดี๋ยวปรับให้ดู เราก็สามารถเนี่ยปรับมาข้างหน้าตัวนี้ ถ้าเป็น240ก็ต้องเอามาข้างหน้าทั้งสอง เพื่อให้มัน match กับแรงดันที่ใช้งานด้วย อันนี้เราก็ทีนี้เราจะรู้ได้ไงเราก็ต้องเช็คไฟ แรงดันขาเข้า ว่ามันเท่าไหร่226เราก็ดูแรงดันของเราอ่ะ226 26ใช่ไหมเกินไหม
เกิน 20 เกินครับ
เกิน 220 ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับ
ก็ต้องเอา 230
ไปเลยแต่เราต้องเช็คให้ชัวร์
ครับ226 25 26
เราก็ต้องเช็ค เพื่อที่ให้มันทำงานเสถียรกับแรงดันที่มันจ่าย อย่างนี้อันนี้คือการเช็คตรงนี้ก็เรียกว่า test ก็เรียกว่าเซตแรงดันให้ตรงกับหน้างานจริง ส่วนเซตตัวนี้ก็ไม่มีอะไรหรอก อันเนี้ยไฟตก over นี่ไฟเกิน เป็นการเช็คไฟตกไฟเกิน เนี่ยอันนี้มันเป็นค่าเฉลี่ยเปอร์เซ็นต์ของมันเฉยๆเนี่ย 12% อ่ะการตั้งค่าส่วนใหญ่มันจะเป็นตั้งค่าโรงงานแล้วเราไม่ต้องไปยุ่งกับมัน มันจะคำนวณเองแล้วว่าไฟ220กว่าโวลต์อ่ะ ถ้ามันตกประมาณ 12% มันจะเหลือเท่าไหร่อย่างเงี้ยมันก็จะประมวลผลแล้วมันก็จะตัดเลย แล้วก็จะมีค่าหน่วงของมัน เนี่ย 42% เหมือนกันแต่ถ้าเราจะปรับเปลี่ยนเราก็ปรับได้
อ๋อ
เนี่ยมันมีให้เลือก
แล้วถ้าเราจะลดล่ะ
นี่ไง
ไม่เกิน20
มันจะเซตไปแล้วมันเราก็เลื่อนเอาเลยเมื่อกี้เท่าไหร่12ถูกไหม
อ๋อ
12ครับ
นี่มันอยู่ที่ไฟตก 12% 12% ของ220ไปตีไป230เท่าไหร่ เพราะว่าเห็นไหมสักพักมันจะดีดมาหน้า on อันนี้ timer on timer off โดยเป็นวิ ถ้าไฟอ่ะแรงดันในเช่น230มันไม่ถึงเช่นมัน210ปุ๊บมันก็จะประมาณ2วิปั๊บมันตัดเลย มันตัด
ไม่เอา
อันนี้ on เดี๋ยวพี่เซตไว้5ถ้าพี่ดู เราต้องศึกษา0ถึง5ตัดแรงดัน เราก็สามารถเซตเหมือนเก่าก็ได้2วิ T on ตั้งค่าแรงดันตัด ให้มันตัดให้ไวที่สุด
โอ้โห15
off กับ on เราก็เซตเหมือนมาได้คือกดเซต ตรงนี้ใช่ไหมเราไม่ต้องการถ้าเซตตัวนี้เราก็เปลี่ยนค่าได้เลยแต่ถ้าเรามาเซตตัวนี้ก็เปลี่ยนค่าได้เลย แต่เนี่ยเราจะเซตเวลาที่ตัวนี้ก็กดขึ้นลงได้ อันเนี้ยเราสามารถเล่นได้ มันจะวิ่งไปเรื่อยๆแค่นี้
จนหมดครับพี่ ไม่เกินที่มันกำหนด
คือเอาง่ายๆเราสามารถเล่นได้
ห้า
เราก็กดเล่นว่ามันมีสูงสุดเท่าไหร่ มันบอกว่าเซตสามารถ0ถึง5นาที
ถึง15 นาที
ใน15นาทีเราก็เซตได้ตรงนี้ นี่จบเลยนะ phase protection เขามีแค่นี้แหละ หนึ่งก็คือเวลาซื้อมาแล้วมันจะมีแผ่นดำติด งัดตัวนั้นออกแล้วก็เซตแรงดัน ให้ตรงกับแรงดันขาเข้าจริง ถ้าเป็น3เฟสก็เหมือนกันมันก็จะ L1 L2 ก็ L1 ไม่ใช่มันจะ L1 L2 L3 แล้วก็ contact ชุดนี้แหละเพิ่มเข้ามา แล้วก็มาปรับ นี่คือนี่เสร็จแล้ว นี่ on เพราะว่า มันจะเอาไฟขาเข้าบางที่เขาจะไม่เอาออกจากเบรกเกอร์หรอกเพราะเผื่อเขาปิดไงเผื่อเขาปิดนี่ก็ดับหมดเขาจะไม่เอาผ่านขาออกเขาจะเอาขาเข้าคือจาก terminal วิ่งเข้านี่เลย มันก็คืออันนี้ก็คือ L 11นี่ก็คือ L เหมือนกันแต่พี่บางครั้งเข้า L นี่ใช่ป่ะแล้วก็คร่อมอย่างนี้ก็ได้แต่เราไม่ต้องคร่อมเรามาคร่อมนี่ก็ไปทีเดียว N ก็คือเอาไฟ neutral เลี้ยงแผงบอร์ดให้มันโชว์ไฟพวกนี้
แล้วเอากาวต่อตรงไหน
มันใช้กาวนี่ neutral
อ๋อ อ๋อ
แล้วทีเนี้ย11ออก14ใช่ไหมเวลามัน on ปุ๊บไฟมาไฟมันมาเนี่ยก็คือ มาเข้า breaker control ระวังมือ มาเข้า breaker control เพราะว่าถ้าไฟมันตัดปั๊บ breaker control on ก็ไม่ทำงาน ประมาณนี้ ใกล้เวลายัง ถ้าดูจากตัวเนี้ยอันนี้เซตก็ไม่ยากนะอันเนี้ยเราดึงออกได้สีขาว off สีแดง on แล้วก็ดูอยากให้ off ช่วงไหนแล้วก็ดูนาฬิกาน่าจะดูเป็นกันอยู่วันนับตั้งแต่ไหน อย่างเช่น มันหมุนมางี้ถูกป่ะ เพราะฉะนั้น มันก็จะนับจากนี้มา เช่นอันนี้ off อยู่มันก็ off ไปเรื่อย off ถึงเท่าไหร่เนี่ย บ่ายสองถูกไหม8 โมง on on ถึงไหนถึง10 10หยุดหยุดแล้วก็นิ่งไปนานนิ่งมาถึงนี่ on นิ่งไปถึงเที่ยงจะมาเที่ยงกว่าก็ทำงานไปถึงบ่ายสอง
การทำงาน แล้วก็หยุด
ส่วนตัวนี้17ถึง19ใช่ไหมหยุด แล้วก็จะ on ตั้งแต่19ถึงอะไรนะตีสี่ถูกไหม
ครับ
เรื่อยไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้าดูว่าอันไหนเริ่มทำงานก่อนก็เป็นตัวนี้ถูกไหม วันนี้มันเริ่มหมุนเหมือนกันมันหมุนเสร็จมันจะมาแตะตัวนี้ เห็นไหมเหมือนเฟืองอะ เฟืองมีสองอันอะมีเฟือง off กับเฟือง on เฟือง on ไปโดนก่อนปั๊บมันก็ทำเลย ทีนี้ ทีนี้ วิธีการ test ให้ output ให้มันออกอ่ะ เขาจะหมุนตัวนี้ เนี่ย manual มาเลยมันก็จะทำงานไปเลย หมุนกลับ จะเห็นไหมแนวขวางอ่ะ แนวขวางคือ on อยู่ ถ้าแนว off แนวตั้งมันจะ off เวลาเขา test ไม่ต้องโห test สองอย่างคือ test manual คือหมุนเอากับหมุนในนี้เอาแต่เราไม่ต้องหมุนให้เป็นเวลามาตรฐานมัน นี่ก็ไม่ยากก็ดึงได้เนี่ย
เอ้ยเสียบ
เสียบก็เสียบเข้าไปเลย เนี่ยดันเข้าไปเลย ง่ายๆแล้วก็ไปเผลอทะลึ่งกลับหัวมัน
เข้าไม่ได้
มีล็อกของมันอยู่ใส่เข้าไปเลย อันนี้ขีดแล้วประมาณ 3-4 นาทีมั้งมันยังไม่ละเอียดถ้าละเอียดจะเป็นดิจิตอล อันนี้คือประมาณนี้ timer ของปานา มัน on เลย อ่ะเก็บของ เออน็อตนะน็อตไปขับรถมาให้ดีกว่า